นะคะรายการของเราเนี่ยเราจะพยายามนำเสนอในรูปแบบที่แปลกๆนะคะจะไม่เป็นวิชาการมากจะเป็นการพูดคุยเหมือนพี่น้องพูดคุยกันสนุกสนานมากกว่านะคะแล้วก็ได้ความรู้เนี่ยความรู้นี่ไม่ใช่พูดเองนะคะความรู้ทั้งหมดจะมีฝ่ายข้อมูลนะคะนำ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปวิจัยมาแล้วก็นะ
ไปรีเสิร์ชมาแล้วก็นำความรู้มาแบ่งปันคุณผู้ชมให้ได้ชมกันนะคะแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทำงานเลิกแล้วไม่ทันรายการของเราเนี่ยค่ะ
แน่นอน
มีเวลารีรันนะคะตอน3ทุ่มค่ะแล้วก็ตอนเที่ยงคืนนะคะติดตามได้ทุกวันเลยค่ะ
แล้วก็ SMS เข้ามานะคะพี่บอกเลยระหว่างอาทิตย์เนี่ยที่คุณ SMS เข้ามาเราไม่ได้ทิ้งนะคะเราจะนำไปรวมรวบยอดนะคะรวบยอดสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ปลายเดือนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะจะได้จับรางวัลรับเครื่องกรองน้ำเซซากอนนะคะราคาขายเนี่ยอยู่ที่ 30,000 กว่าแต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเราขายเพียง 30,000 กว่าเอ้ย 3,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
มันเป็นมันใครถามบอกทำไมมันลดเยอะขนาดนี้คือเขา
ค่ะ
ราคาที่ประเทศต่างประเทศเขาจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเรานำเข้ามาเหมือน
ราคาสูง
PR โปรโมชั่นอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะเป็นการ PR การแนะนำให้รู้จักนะคะใครอยากได้ก็โทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลย
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าติดตามรายการได้ใหม่นะคะในวันจันทร์นะคะแล้วกลับมาพบกับอ้อมกับพี่อ้วนนะคะในรายการเป๊ะ Perfect Life ค่ะ
ในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ จันทร์หน้าจะเป็นเรื่อง